สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Inside Sports football ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนนี้นะครับ อินเตอร์มิลานเนี่ยตามคาดครับ เอาชนะแอตเลติโกมาดริดไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ได้ประตูชัยจากทางด้านมาโกอานาโตวิชนะครับ เกมนี้อินเตอร์มิลานสมควรแล้วครับที่จะเก็บชัยชนะได้แหมแต่ว่าก็ค่อนยังยังสูสีอยู่นะนะครับ เพราะว่าลูกเดียวนี่เกมที่สองอะไรก็เกิดขึ้นได้กลับไปเล่นที่บ้านของแอตมาดริดแต่ว่าเกมนี้ครับ กองหน้าของแอตเลติโกมาดริดไม่มีใครยิงตรงกรอบเลยนะครับ แม้แต่ครั้งเดียวครับ พวกเขามีโอกาสยิงทั้งหมด เจ็ด ครั้งนะครับ ไม่ตรงกรอบแม้แต่ครั้งเดียว ในขณะที่อินเตอร์มิลานครับมีโอกาสยิงถึง สิบเก้า ครั้ง แล้วก็ตรงกรอบ ห้า ครั้ง ในขณะที่อีกคู่หนึ่งนะครับ พี เอส วี ไอน์โฮเฟน กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จบลงด้วยการเสมอกันครับ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง แหม่ดูแล้วดอร์ทมุนด์นี่มาเรื่อยๆอย่างนี้เนี่ยมีโอกาสเหมือนกันนะครับ เกมที่สองเล่นในบ้านของตัวเอง เกมแรกนี่บุกมาเสมอกับ พี เอส วี ไอน์โฮเฟน จริงๆแล้วเกมนี้น่าชนะด้วย ออกนำไปก่อนนะครับ จากมาเล่นนาทีที่ ยี่สิบสี่ แล้วก็มาเจอลูกจุดโทษของลูกเดอะจองครับ นาทีที่ ห้าสิบหก ครับ ฝั่งของดอร์ทมุนด์นี่ก็โวยวายนะครับ ลูกจุดโทษนี่บอกว่ามันไม่ควรจะเป็นลูกจุดโทษครับแต่ทางด้านแมตต์ฮุมเมอร์นี่ออกมาบอกนะครับว่าจังหวะนั้นนี่เขาไปเสียบโดนบอลนะครับ ไม่ได้โดนนักเตะของทางด้าน พี เอส วี เลย แต่กรรมการนี่เป่าเป็นลูกจุดโทษครับแม้แต่จังหวะการเข้าบอลตรงนั้นนี่มันก็ดูสุ่มเสี่ยงมากๆครับ แมตช์หน้าเอาว่ากันใหม่นะครับ ก็เรียกว่าทั้ง สี่ ทีมเนี่ยยังคงมีลุ้นอยู่นะครับแอตเลติโกมาดริดเล่นในบ้านนี่ก็น่ากลัวเหมือนกันในขณะที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ จะว่าไปแล้วก็น่าที่จะเหนือกว่าทางด้าน พี เอส วี ไอน์โฮเฟนอยู่หน่อยๆละสำหรับเกมที่สอง ส่วนบอลพรีเมียร์ลีกครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้แบบหวุดหวิดครับ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ก็กดดันลิเวอร์พูลครับ ตอนนี้ตามหลังลิเวอร์พูลอยู่แค่แต้มเดียวนั้นเอง และเขากลับมาแล้วครับ เออร์ลิงฮาแลนด์ได้ลูกส้มหล่นครับนาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด กองหลังของเบรนท์ฟอร์ดพลาดแบบลื่นล้มครับ ก็เลยทำให้เออร์ลิงฮาแลนด์หลุดเดี่ยวครับ ล่อเป้าครับ เป็นประตูชัยประตูเดียวที่เกิดขึ้น แต่ว่าจริงๆแล้วสกอร์มันควรจะมากกว่านี้ด้วยสำหรับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ โอกาสครองบอลสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสยิงถึง ยี่สิบห้า ครั้งครับ แล้วก็ตรงกรอบ สิบเอ็ด ครั้ง เบรนท์ฟอร์ดนี่มีโอกาสยิง หก ครั้งนะครับ แล้วก็ตรงกรอบ สอง ครั้งเท่านั้นเอง แมนเชสเตอร์ซิตี้ลงเล่นในบ้านของตัวเองนี่ในทุกรายการทุกการแข่งขัน สามสิบห้า เกมหลังนี่พวกเขายังไม่แพ้เลยนะครับ ชนะ สามสิบ ครับ แล้วก็เสมอไป ห้า เกม ห้าสิบสี่ เกมหลังสุดที่เล่นในบ้านนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ยิงประตูได้ตลอดครับ ส่วนเออร์ลิงฮาแลนด์นี่ทีมในพรีเมียร์ลีกที่เขาลงเล่นเผชิญหน้าด้วยนี่เขายิงครบทุกทีมแล้วนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นนักเตะคนที่สองครับที่ทำได้ก่อนหน้านั้นเป็นแฮร์รี่เคน ส่วนทางด้านเบรนท์ฟอร์ดนะครับ สิบสี่ เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกครับ พวกเขาแพ้ไปถึง สิบเอ็ด เกม เก็บชัยชนะได้แค่ สาม เกม ถ้าหากเทียบก่อนหน้านั้นนะครับ สี่สิบหก เกม ก่อนหน้านี้พวกเขาแพ้ สิบเอ็ด เกมนั่นเองนะครับ แต่ว่า สิบสี่ เกมหลังสุดนี่แพ้ไปแล้วถึง สิบเอ็ด ครับ เป๊ปก็พูดถึงเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับ บอกว่านักเตะ top scorer อย่างเขาศูนย์หน้าอย่างเขาเนี่ยคนที่ยิงประตูได้อย่างมากมายคุณอย่าไปตำหนิอย่าไปวิพากษ์วิจารณ์เขา เพราะหากไม่ฉะนั้นแล้วเขาจะปิดปากของพวกคุณก็เรียกว่าโดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะครับ ฟอร์มการเล่นของเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยตัวอาจารย์เองก็ยังวิพากษ์วิจารณ์เขาว่าเอ๊ะช่วงนี้นี่เออร์ลิงฮาแลนด์ฟอร์มตกนะนะครับแต่ว่าเป็นไงล่ะกลับมายิงประตูได้แล้วครับ เขาบอกนะครับว่ายังไงเขาก็ต้องเลือกทางด้านเออร์ลิงฮาแลนด์อยู่แล้วนะครับนักเตะระดับนี้มีปัญหาการบาดเจ็บมาราวๆสองเดือนครับอยู่ในช่วงที่สภาพร่างกายอาจจะยังไม่ฟิตสมบูรณ์แล้วเจอกับสัปดาห์ที่ยากมากๆครับเพราะว่าเพิ่งจะสูญเสียคุณย่าไปด้วยทีนี้ต้องขอนิดนึงนะครับคือ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า grandmother grandmother คือคุณย่าหรือคุณยายก็ได้นะนี่ไม่ทราบจริงว่าเป็นคุณย่าหรือคุณยายนะครับอีกอย่างหนึ่งเกมนี้ไม่มีคีวินเดอบรอยนะครับมีปัญหาอาการบาดเจ็บก็เลยไม่อยากที่จะเสี่ยงครับแต่ว่าสภาพเขาก็โอเคครับแต่ว่านักเตะที่ เจ็บก่อนหน้านี้ห้าเดือนนะครับทีนี้เราก็ไม่อยากจะเสี่ยงอีกแล้วครับมีปัญหาอาการบาดเจ็บนิดหน่อยพักดีกว่า เออร์ลิงฮาแลนด์นี่ก็กดไปแล้วทั้งหมด สิบเจ็ด ลูกนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ครับก็นำหน้าทางด้านโมฮัมเหม็ดซาลาห์อยู่สองลูก แฟรงกี้เดจองครับนักเตะมิดฟิลด์ของ barcelona นี่ออกโรงสับ พวกเหล่านักข่าวนะครับบอกว่าแหมคือเขียนข่าวมั่วมากๆครับมันไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดทั้งสิ้นบอกว่าตอนนี้เขานี่โกรธมากๆครับว่าไอ้ข่าวที่มันโกหกที่มันกำลังออกมาในเวลานี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของอนาคตของเขานี่แหละ นักเตะวัย ยี่สิบหก ปีนะครับก็เรียกว่ามีสตอรี่มากมายครับในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการย้ายทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าเหนื่อยของเขา อย่างไรก็ตามนักเตะมิดฟิลด์ชาวฮอลแลนด์นี่ซึ่งสัญญาของเขากับบาร์เซโลนายังคงมีไปจนกระทั่งถึงปี สองพันยี่สิบหก ออกมาย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับครั้งที่ล้านแล้วบอกว่าเขายังคงมีความสุขกับการเล่นให้กับบาร์เซโลนา พร้อมกับตำหนิเหล่านักข่าวทั้งหลายครับ ในช่วงนี้ผมค่อนข้างจะโกรธนะกับไอการที่พวกคุณเนี่ยเขียนข่าวโดยที่มีหลายสิ่งมันไม่เป็นความจริงมันทำให้ผมรู้สึกหงุดหงิด พวกคุณเขียนเกี่ยวกับค่าเหนื่อยของผมซึ่งมันห่างไกลกับตัวเลขความเป็นจริงมากๆผมมีความสุขมากกับบาร์เซโลนาผมต้องการที่อยากจะลงเล่นที่นี่ต่อไปอีกหลายปี ทุกอย่างที่สื่อพูดถึงค่าเหนื่อยและอนาคตของผมล้วนเป็นไปด้วยเรื่องของการโกหก มีแต่ควันเต็มไปหมดยกตัวอย่างเช่นสื่อเนี่ยพูดถึงเรื่องสัญญาของผมเรื่องของค่าเหนื่อยของผมมีแต่คำโกหกเต็มไปหมดบอกว่าผมนี่กำลังได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ สี่สิบ ล้านยูโรหรืออะไรก็ตามซึ่งมันห่างไกลมากๆกับสิ่งที่ผมได้รับอยู่ในตอนนี้ผมจะไม่พูดถึงตัวเลขหรอกนะแต่ว่าไอ้เรื่องราวที่พวกคุณเขียนน่ะมันไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดทั้งสิ้น พวกคุณจะต้องเปลี่ยนวิธีได้แล้วในเรื่องของการเขียนถึงโค้ชการเขียนถึงนักเตะต่างๆ เพราะว่าสิ่งที่คุณเขียนคุณล้วนแล้วแต่เขียนในสิ่งที่มันไม่เป็นความจริง ผมแฮปปี้มากๆกับการอยู่ที่นี่ นี่คือสโมสรในฝันของผม ผมต้องการที่อยากจะลงเล่นกับบาร์เซโลนาอย่างนี้ต่อไปอีกหลายต่อหลายปี ดูเรื่องของทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงบ้างนะครับ ตอนนี้ก็แหมกำลังกระวนกระวายครับ ต้องหานักเตะใหม่เข้ามาแทนที่ของ mbappe แต่ว่าไม่มี mbappe พวกเขาก็น่าที่จะหาซื้อนักเตะใหม่ๆซูเปอร์สตาร์เข้าสู่ทีมได้นี่ สองถึงสาม คนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางด้านวิกเตอร์โอซิมเฮนอย่างนี้นะครับ มีข่าวเรื่องของกาบี้ด้วยแต่กาบี้นี่น่าจะยากเหมือนกันนะครับ รวมถึงมาคาร์ฟอร์ดด้วยอาทีนี้ไปดูนะครับ สิบเอ็ด ตัวจริงของปารีสแซงต์แชร์แมงในฤดูกาลหน้า เวลาที่ไม่มี mbappe นะครับ จะมีหน้าตาเป็นยังไงบ้างครับผู้รักษาประตูครับก็ยังคงเป็นทางด้านดอนนารุมมาอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่ย้ายไปไหนแบ็คขวาครับเป็นฮาคิมี่แม้ถึงแม้ว่ามีข่าวว่าต้องการอยากจะตาม mbappe ไปอยู่ที่เรอัลมาดริดนะครับ แต่คิดว่าน่าจะได้อยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงต่อไปครับเซนเตอร์แบ็กจะเป็นการจับคู่กันระหว่างทางด้านมาควินยอสกับโยโรแบบโยโรนี่ก็มีหลายๆสโมสรนะครับที่ต้องการอยากจะได้ตัวเขาเหมือนกันครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรอัลมาดริดนะครับกองหลังวัย สิบแปด ปีครับของลิล แบ็กซ้ายครับเป็นทางด้านนูโน่เมนเดสครับส่วนมิดฟิลด์นี่น่าจะเป็นชุดเดิมๆนะครับมีทางด้านเอเมรี่แหมนี่ก็ถือว่าน่าจะก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักครับมีวิตินยานะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งหน้าใหม่ที่อาจจะเซอร์ไพรส์ก็ได้นะครับก็คือบรูโน่กิมาไรส์นักเตะของนิวคาสเซิลครับ ในขณะที่แนวรุกครับน่ากลัวครับด้านขวาเป็นเดมเบเล่ครับยืนเหมือนเดิมนะครับสำหรับปีกชาวฝรั่งเศสครับด้านซ้ายเป็นมาคัสแรดฟอร์ดนะฮะสามารถที่จะดึงมาคัสแรดฟอร์ดมาได้นี่มาคัสแรดฟอร์ดยืนฝั่งซ้ายนะครับและหน้าเป้าเป็นวิกเตอร์โอซิมเฮน แนวรุกนี่น่ากลัวทีเดียวนะครับเดมเบเล่มีความเร็วครับแรดฟอร์ดมีความเร็ววิกเตอร์โอซิมเฮนทั้งเร็วทั้งแข็งแกร่งครับดูดีว่าจะมาทดแทน เอ็ม เอ็น เอ็ม ได้หรือเปล่านอกเหนือจากนั้นนี่อย่าลืมนะครับว่าแนวรุกของพวกเขาก็ยังมีทั้งทางด้านมาโกแอสเซนซิโอนะครับแล้วก็กอนซาโลรามอสด้วยรวมถึงทางด้านมูอานี่ครับ ของตัวกรีซมันครับนักเตะของแอตเลติโกมาดริดออกมาแบบกล่าวต้อนรับ mbappe แล้วนะครับหลังจากที่ mbappe นี่กำลังจะกลายมาเป็นนักเตะใหม่ของเรอัลมาดริดครับรอมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเท่านั้นเอง องตวนกรีซมันกับ mbappe นี่ก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ซี้ครับในทีมชาติฝรั่งเศสครับเรียกว่าเข้าขากันดีมากๆเขาได้ออกมาบอกนะครับว่า mbappe ผมมีพร้อมที่ต้อนรับเขาเลยนะนะครับเวลาที่เขามาเล่นในสเปนผมจะรู้สึกแฮปปี้มากๆครับมีความสุขมากๆในการที่จะได้ลงเล่นดาร์บี้แมตช์ลงเผชิญหน้ากับเขาก็เอาละนะครับเพื่อนซีนี่ได้มาเจอกันแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นคนละฝั่งครับอยู่ในมาดริดเหมือนกันแอตเลติโกมาดริดกับเรอัลมาดริดแบบไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเวลาที่ไม่มีคิวลงสนามนี่คู่นี้จะมีการนัดเจอกันหรือเปล่าครับ และก็พบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ